โอ
ยำมาม่า
้
เขาเอิ้นว่ายำมาม่าใส่แบบหมูยอเนาะ
อืม
หมูยอกุ้งสุก
อืม ยำมาม่ากุ้งสุก แล้วก็ท็อปปิ้งแบบจุกๆจ้า <laughs> อันนี้จะคุณหมวยก่อน ไปไปซื้อน้ำแกงหวย
อืม
หั่นมะนาวทำอะไรจ๊ะ
จะทำยำแซ่บๆจ้า
อืม ยำอะไรดีวันนี้
โอ้สียำมาม่าได้มื้อนี้
อืม
แซ่บๆเลยพี่น้อง เมนูแบบกับแกล้มก็ได้ กับข้าวก็ดี
อือหือ
สวัสดีค่ะ มาพี่น้องมาสิเฮ็ดยำแซ่บๆอืม สู่พี่น้องกินเนาะ เอาแบบยำมาม่าใส่กุ้งหมูยอหมูสับ
อือหือ จ้ะ
เฮ็ดง่ายๆพี่น้อง มะนาวแบบมะนาวแป้นเขาเอิ้นหน่วยน้อย
อืม แต่ว่าน้ำหลาย
ๆบ่ฮู้ว่าหลายบ่หลายบ่ได้บ่ได้ลองบีบเบิ่งนะ
<laughs>
เดี๋ยวต้องลองบีบเบิ่งก่อน เขาบอกว่าถ้าหั่นแบบ ถ้าใครที่ทำแบบหั่นมะนาวเป็นสามซี่นี่คือแสดงว่าทำอาหารเป็น
แม่นบ่อันนี้อันนี้จักสีกนี่
ใช่แม่นบ่ บ่หน่วยละสามซีกนะอ่ะโอเคสามหน่วยพอเนาะ
<laughs> โอเค จ้ะ
อันดับแรกเลย ตั้งน้ำค่ะพี่น้อง
อือหือ
เราสิมาลวกแบบของสดเฮาเนาะพี่น้องมีกุ้งมีหมูยอแล้วก็หมูสับ
อือหือ จ้ะ
หมูสับอยู่นี่อยู่ข้างล่าง เมื่อบอกคุณด้าว่าจะทำยำมาม่าห่อเดียว
อืม
ห่อเดียวพอพี่น้อง
แม่น
อ่ะนี่ลวกมาม่าก่อนเลย
จ้ะ
ลงไปเลยบ่แม่นว่าเฮ็ดน้อย กินน้อยเด้พี่น้องคือท็อปปิ้งมันหลายเนาะจ้ะ
อืม แม่น
เราเน้นท็อปปิ้งเนาะ
ใส่ทั้งกุ้งทั้งหมูยอเดี๋ยวมันสิหลายเอง
แม่น
กินสองคนก็พอแล้วนี่ซ้ำนี่
แม่น
มาม่าห่อเดียวแบ่งกันกิน
คุณดาเพิ่นแบบบ่เน้นแป้งนำเด้ช่วงนี้
อืม
อ่ะพี่น้องเส้นมาม่าของเราเนาะค่ะก็ได้ได้ที่แล้วเนาะค่ะนี่สุกเรียบร้อย
แม่น
ตักนอกน้ำเย็นนะมันจั่งสิแบบล็อกล็อกความสุกของเส้นไว้มันจั่งบ่อืดเนาะพี่น้อง
อืม อือหือ ต้มก็ต้มแบบไม่ต้องนานมาก
แม่น
บ่ต้องให้เส้นมันแบบว่านิ่มแห้ง
อืมอ่ะกุ้งลงไปเลยจ้า
จ้ะ ว้าว กุ้งส้มอีกแล้วบ่
แม่กุ้งสมผู้ใดอยู่ได้มื้อนี้
กุ้งส้มอืม
กุ้งตัวใหญ่นะวันนี้
ของโปรดคุณด้านะเนี่ย กุ้งเนี่ย
อ้าวไม่ใช่แพ้บ่
ฮะบ่แพ้
คุณคุณดาแพ้กุ้งแม่นบ่
ชนะ
เอาเหรอ
ชนะขาดเลย
อ่ะโอเค เอาแบบสะดุ้งสะดุ้งเนาะพี่น้องเนาะ
จ้ะ
ตักขึ้นเลย หมูยอจ้าหมอยู
จ้าอือหือ อืม กินแต่หมูยอแล้วก็อิ่มแล้วค่ะพี่น้อง หลายคัก
เอาอุบลเนาะ
อืม
อุบลก็ต้องกินหมูยอเด้
แม่น ผู้ใดสิมาเป็นเขยอั่นเมืองอุบลต้องกินหมูยอแล้วก็ก๋วยจั๊บ
บ่
โดยเฉพาะก๋วยจั๊บพี่บูล
ก๋วยจั๊บพากิน
แม่น
ซ้ำลวกๆเนาะพี่น้องหมูยอเพิ่นสุกแล้ว
จ้ะ
สุกมาแล้ว เอาแค่แบบลวกๆ
จ้ะ ตักขึ้นเลย หมูสับ อืม
อ่าพี่น้อง หมูสับได้ที่แล้ว โอ้
อืม
โอเค
จ้ะ
ตอกฮอทดอกค่ะพี่น้อง
อืม
ฮอทดอกลงไปเลย
ฮอตหลอกแรง
มากค่ะได้นี่ ทอดกรอบๆเนาะ
แมนใช่ทอดกรอบๆกับน้ำจิ้มว้ายแซ่บคือหยังนี่
อ่ะพี่น้อง
เรียบร้อยจ้า
ฮอทดอกสุกแล้วจ้าเอาขึ้นเลย ใส่นี่
โอ้เป็นแต่อิ่มท็อปปิ้งแท้เนาะ
นี่ โอ้อิ่มอ่ะ
มาถึงขั้นตอนการยำจ้า
ใส่บักพริกลงไปพี่น้องตำเอาเนาะค่ะบักพริก
อืม
เอาเผ็ดบ่
เอาเพชรพริกสามเม็ดได้บ่แต่ว่าบ่ทันแล้วเพราะว่าหอบ
บ่ทันแล้วที่ล่ะ
หอบเขาไปแล้ว
เพราะท็อปปิ้งมันหลายอ่ะนะท็อปปิ้งมันเยอะไง
เออ อืม
ส่วนตัวมวยน่ะกินเผ็ดอยู่แล้วนะแต่ว่าเฮ็ดกินหลายคนเฮาก็เฮ็ดแบบกลางๆเนาะพี่น้องรสชาติ
อืม อือหือ คุณหมวยต้องไปกัดพริกใส่ที่หลังเด้อ
นี่ดิ
<laughs> ลูกโดดเออ
อ่ะประมาณนี้ค่ะพี่น้อง
จ้ะ
นี่ได้แล้ว
อืม
อ่าตำบักพริกแล้วล่ะพี่น้องหั่นมะเขือเทศจ้า มักแบบตอนน้อยตอนใหญ่ก็จัดไปเลยเด้อค่ะพี่น้อง
อือหือ
มะเขือเทศ คุณดามากินมันบ่
ใช่ ชอบกินมะเขือเทศ
แล้วก็
อืม
นี่หอมหัวใหญ่ค่ะ
จ้า
ครึ่งหัว
หอมใหญ่ในยำเขามากๆเด้มันจะหวานหวาน
กรอบๆนั่นเนาะ
แม่น แห้งหอมแขกแห้งแห้งแสบหอมอัน
แม่นบ่
ที่มันเป็นสีม่วงๆบ่เออ
อือฮึ
หอมแขก
นี่ขึ้นฉ่าย
จ้ะ ขออนุญาตเอาออกก่อนนะจ๊ะ
หั่นไว้ แม่น ถ้าขึ้นฉ่ายแบบใส่แล้วมันแบบฟีลแบบว่ารู้สึกว่ามันเป็นยำเนาะ
อืม
ถ้าไม่มีนี่คือแบบเหมือนแบบยังไงไม่รู้มันเหมือนขาดๆอ่ะ
อืม ใช่เพิ่มความหอมเนาะ
โอเคเอโครไป
เริ่มยำบ่
แม่น พริกลงไปเลย
มาพริกนะคะทุกคน
มักเผ็ดบ่เขาเอิ้นอยู่อยู่สปป
อืมบักเผ็ดบักเผ็ด
เผ็ด
<laughs>
อ่า
ใส่หมักเผ็ดแล้วก็อะไรต่อจ๊ะ
นี่น้ำเชื่อมจ้ะน้ำเชื่อมเราเฮ็ดไว้เนาะ
จ้ะ จ้ะ
ลงไปเลย กะเอาเด้อพี่น้อง
อืม
อ่าลงไปเลย
อืม
แล้วก็น้ำปลา ประมาณนี้
อืม
โอ้น้ำน้ำยำนี่แบบ มะนาวลงไปค่ะ
จ้ะ
อืม
มะนาวแป้น
มะนาวแป้นแบบหน่วยน้อยแต่ว่าน้ำเพิ่นหลายเด้อค่ะพี่น้อง
อือหือ
จะใช้ประมาณสามลูก
จ้ะ
อุ้ย
อุ๊ย
มะนาวสด <laughs> มันสด
บักนาวบักนาวยังบ่ตาย เออ มันสดโพด
ไผมักสมมักบ่สมกะตามต้องการเลยเด้อค่ะพี่น้อง
อืม ของเราเอาแบบจี๊ดจ๊าดเลย
แม่น
อืม
กับแกล้มเด้คุณดา
แม่นต้องถึงเครื่อง
เติมแบบชูใจจักหน่อยหนึ่ง
อืม
เพื่อความกลมกล่อมกลมกล่อม
เคอืม น้ำลายแตก
อืมมีสี
มึงได้ละค่ะ
อู้สีพี่น้อง
น้ำยำนะจ๊ะ
ขนาดว่าแบบรสกลางๆนะเนี่ย
อืม แม่น
อาชิมรสชาติกันนะอืม
จี๊ดจ๊าด
แซ่บมากอืม
<laughs>
เปรี้ยวหวานเผ็ด
อืม
แซ่บพี่น้องบาดนี้เฮาก็สิใส่นี่เส้นมาม่าลงไปเลย
มาม่าพระเอกของเราเด้นี่มื้อนี้
แม่น แล้วก็
อืม หมูสับ กุ้ง
กุ้งกับฮอทดอก
และฮอทดอก
ลงไปเลย
อืม
อู้ท็อปปิ้ง
น่ากินมากท็อปปิ้งแน่นมาก
แล้วก็ หมอยูจ้าหมูยอ
หมอยูหมูยอ โคเลจ้า
มันใช่ยำมาม่าไหมเนี่ย
เออ
แล้วพี่น้องขาดบ่ได้เด้อมวยน่ะเป็นคนที่แบบยำมาม่าต้องใส่เครื่องมาม่าไม่รู้เป็นอะไรพี่น้องมักใส่คือกันบ่
อืม ใส่เครื่องปรุงเพิ่นนำเนาะ
แม่น
อืม
อันนี้ใส่เครื่องซองพอเด้อค่ะพี่น้องเดี๋ยวจะเค็มเนาะโอเคคน
จ้ะ เพิ่มรสชาติ
แม่น
อืม หอมอะ
โอ้สีสัน
แม่น เมนูกับแกล้มชั้นดี
อื้อหือ
ซื้อน้ำเก๊กฮวยมาฝากนะจ๊ะพี่น้อง
<laughs>
<laughs>
อ่าบัดนี้ใส่ท็อปปิ้งแบบผักลงไปเนาะพี่น้องเนาะ
อืม ค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นมะเขือเทศหอมหัวใหญ่แล้วก็ขึ้นฉ่าย
จ้ะ ที่เราหั่นไว้เมื่อสักครู่นี้เนาะ
แม่นใส่ลงไปเลย
อืมเดี๋ยวจานบักใหญ่เลยนี่
โอ้คุณน่า
พาด
มันใช่ไหมเนี่ย
อืม
โอ้แบบ
อ่ะขออนุญาตคลุก
ใส่เออใส่สองมือด้วยพี่น้อง
สองมือ <laughs> แน่น
จานน่าจะไม่พอหรือเปล่าที่เราเอามา
อืม เดี๋ยว
จานเท่าบ่พอได้คุณน่ะ
พาด พี่น้องว้าย
น่ากินมากอืม
แม่นหอมมาก สีสันคือ อื้อหือ
อืมอ่ะเรียบร้อยแล้วบัดนี้เสิร์ฟเลยเนาะ
จ้ะ
เอาอืม
โอ
ยำมาม่า
้
เขาเอิ่นว่ายำมาม่าใส่แบบหมูยอเนาะ
อืม
หมูยอกุ้งสุกอู้นะ
เต็มจาน <laughs> เออ
ย่านมันเหี่ยนะ อ่า
หอมมาก น่ากินนะโอ้ยำมาม่าจ้า ใส่กุ้งสุกแล้วก็ท็อปปิ้งแบบ
จุกๆหมูยอฮอทดอกหมูสับกุ้งสุกอู้ซิมค่ะพี่น้องบัดนี้อู้สิกินตัวใดก่อนคุณดาแบบมันสิเหี่ยนะ
จุกๆแน่น <laughs> เออ
อ่ะ
อื
อืม
ม
เดี๋ยวนะ ขอตักแบบ
เหนียวพันยันไส้เลยเด้นี่
ตักแบบว่าแยกมาก่อนนะจานแบบว่า
อืม
เอาทุกอย่าง นี่ เอาผักนำ
ขัดกุ้งขัดกุ้ง
กุ้งบ่กุ้งส้มบ่คุณน่ะ
แม่นแม่นกุ้งส้ม
อ่ะพี่น้องเดี๋ยวเอาน้ำยำก่อน
จ้ะ
ใส่แบบ น้ำยำด้วย บ่แห้งเด้อพี่น้องเบิ่งน้ำยำแบบ
อืมพู้นน่ะ ยำแบบจุยซี่ได้ซดน้ำพร้อม
อืม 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 อร่อย
<laughs> อืม เป็นหยังคือเป็นคนกินเป็นตาแซ่บแท้
อืม
<laughs> กินได้แบบ
อร่อยมาก
ยั่วมาก อืม พู้นน่ะพี่น้อง อุ้ย ออนซอนยามเพิ่นกิน
แซ่บ
อืม
อืมขาดอย่างเดียวเลยนี่
ขาดหยังคะ
น้ำแก่อืม
เออ เดี๋ยวสิไปซื้อมาให้หน้าปากซอย อืม
อืม ดีมาก
อืม
อืม
<laughs>
อืม เมนูแบบกับแกล้มช่วงเทศกาลเนาะ
อือฮึ
ง่ายๆพี่น้องยำมาม่าใส่กุ้ง
อืม
เขามีหยังเขาก็ใส่ถ้าผู้ใดมีแบบเขาเรียกอะไร
แม่น
มีอ่าลูกชิ้นมีอะไรก็ใส่ได้เด้อแบบได้เบิดพี่น้องแล้วแต่เฮาเฮามีหยังเฮาก็ใส่ไป
อาๆ ค่ะ
ผู้ใดมากินหยังกะใส่ปลาหมึกใส่แบบเพิ่มก็ได้เนาะแซ่บ
ค่ะ
เอามื้อนี้กะ เดี๋ยวหมวยจะขออนุญาตขอตัวไปหาแบบเครื่องดื่มมาให้คุณดานำและหมวยนำเอาพี่น้องฝากอีกเทื่อนึงเนาะค่ะ
<chuckles>
ถ้าผู้ใดมักคลิปนี้มักเมนูแบบง่ายๆพาเฮ็ดอาหารแบบง่ายๆแบบนี้กะฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้หมวยนำแหน่เด้อจ้าสำหรับมื้อนี้ไปแล้วเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย ไป ไปซื้อน้ำเก๊กฮวย
ไป แล้วขออีกคำหนึ่งได้ไหม
<laughs> ได้ไปเลย
อร่อย เอายังไม่ปิดเหรอ
ยัง <laughs> เอาไปก่อนเด้อค่ะพี่น้อง เอาหนีจากคุณหมวยก่อน ไปไปซื้อน้ำเก๊กฮวย